Touch, taste, smell, hear, sight.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูพี่ก้อยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่เด็กๆควรรู้จักนั้นนะคะ ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็ผิวสัมผัสของเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายด้วยการเต้นแล้วก็ร้องเพลงกันก่อน ดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ
Five senses, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses, 5 senses. 1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses.
1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses, 5 senses. 1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses. I have my eyes to see, my ears to hear. I have my nose to smell, my mouth to taste, and my hands to touch. See, hear, smell, taste, touch.
1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses, 5 senses. 1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses.
I have my eyes to see, my ears to hear. I have my nose to smell, my mouth to taste, and my hands to touch. See, hear, smell, taste, touch.
1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses, 5 senses. 1, 2, 3, 4, 5 senses, 5 senses.
โหมาแล้วค่ะ สนุกใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคนเราเนี่ยมีประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อไว้รับรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเรา มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตา หู จมูก ลิ้น และผิวสัมผัส ดวงตาทั้งสองข้างของเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ทิศทาง มองเห็นคุณพ่อ คุณแม่ และเดินไปไหนมาไหนได้ตรงทางอย่างสะดวก มือของเราใช้หยิบจับสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้สึกแตกต่าง เช่น เมื่อเราจับก้อนหินเราจะรู้สึกแข็ง แต่เมื่อเราจับส้มเราจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเราใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวเราจะรู้สึกเปรี้ยว แต่เมื่อเรากินช็อกโกแลตเราก็จะรู้สึกหวาน จมูกไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อเราได้ดมกลิ่นดอกไม้เราจะรู้สึกหอมแล้วก็สดชื่น แต่เมื่อเราดมกลิ่นขยะเราจะรู้สึกเหม็นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ หูของเราใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักร จะทำให้เรารู้สึกเสียงดังแล้วก็หนวกหู ส่วนเสียงกระซิบจะทำให้เรารู้สึกว่าเบาจนแทบไม่ได้ยินเลยค่ะ วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย